อยากเป็นตำรวจตม.
ต้อง
ต้องรู้กฎหมายอะไรบ้าง วิดีโอนี้ THEKUNJAE จะไขข้อสงสัยให้กับทุกคนก่อนอื่นเจก็ต้องบอกก่อนว่าคำว่าตม.
ก่อน จริงๆแล้ว ย่อ
มาจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
Immigration
เป็นหน่วยงานที่มีเขตอำนาจเฉพาะในการตรวจคนเข้าเมืองว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติ
ด้าน ไม่ว่า
จะต้องผ่านด่านตม.
เมื่อ
มีการข้ามพรมแดนระหว่างประเทศเรื่องละเอียดอ่อนมากกฎหมายหลายตัวพรบหลายฉบับกระทรวงอีกนับไม่ถ้วนสำคัญก็คือมีพระราชบัญญัติคนเข้าเมือง
เป็น มี พรบ กฎ แต่ที่ จะ
พ.ศ.
กฎกระทรวง
2522 ทรวงกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการตรวจ
วิธีการ
การยกเว้น และการพิจารณาประเภทลงตรา พ.ศ. 2545 พรบตำรวจ พ.ศ. 2565
กฎกตร
ว่าด้วยประมวลจริยธรรมและจรรยาบรรณตำรวจ
และ
พ.ศ. 2550 และยังมีอีกมากมายภายในหนังสือเล่มนี้หมายเฉพาะด้านตำรวจตรวจคนเข้าเมืองมีความประสงค์เป็นตำรวจตม.
11 อยู่ เป็นกฎ ของ หากใคร อยาก จะบอกว่า
จะบอกว่าตำรวจตม.ไม่ได้เปิดสอบทุกคาดเดายากมากว่าจะเปิดรับตอนไหนการเตรียมตัวอย่างสม่ำเสมอแนวทางของผู้ชนะจะทำให้เราสอบติดได้เข้าใจว่ากฎหมายมันเยอะ
ปี เพราะฉะนั้น คือ ที่ เข้า มี
พรบหลายตัวกฎกระทรวงอีกนับไม่ถ้วนหากเราทำมันทุกวันทำซ้ำๆโอกาสนั้นจะมาถึงคุณอย่างแน่นอน
มี แต่หาก ทำ โอกาส อย่าง